อ๋อดีครับ มันไม่ใช่มันดีไฟ ความยาวเท่าไหร่ 0ของมันกลางใช่ปะ เดี๋ยวไม่จะลองแบบใช้แบบโอเค งั้นผม CharAt มันไม่ขึ้น undefined แต่ว่าเนี่ยมันขึ้น get บอก get บอก บอก get นี่ไง
ก็ 5 ข้อนะครับง่ายๆ ข้อแรกก็แค่ประกาศ string ขึ้นมาธรรมดานะครับ แล้วก็ลองพิมพ์ดู อันที่สองก็คือ charAt กับ ลองใช้ bracket ดูนะครับ ก็ test charAt แล้วก็ test ใช้ bracket charAt กับ bracket ต่างกันแค่ ถ้าเกิด charAt ตำแหน่งที่มันไม่มีอยู่จริงนะครับ มันก็จะ return เป็น string เปล่า แต่ถ้าเกิดใช้ bracket นะครับ มันจะ return มาเป็น undefined เป็น undefined หรือว่าเป็น null นั่นเองนะครับ อันสุดท้ายก็คือการเอา string มาต่อกันนะครับ อย่าลืมว่าไอ้นี้ใช้ back quote นะครับ ตัวนี้คือ back quote back quote ก็คืออยู่ตรงตัวหนอนนั่นเองนะครับ ปกติเราก็ใช้ในการเปลี่ยนภาษา ฉะนั้น ถ้าเกิดเราใช้ตัวนี้เราก็ต้องไป copy มานะครับ เป็น back quote ก็เฉลยง่ายๆสั้นๆนะครับ